สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวม็อบพามาเยี่ยมชมนะฝูงงัวของลุงช้ำนะครับ พี่น้องอยู่เส้นอินบุรี ไปตากฟ้านะครับ พี่น้อง แถวบ้านทุ่งทะเลทรายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะพี่น้องแดดร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศ ในทงนะครับ พี่น้องว่ากินหญ้าในทงนะครับ ที่เด็ดเลยนะครับพี่น้อง หนานะครับ หนาลึกนะครับพี่น้อง นี่คือลักษณะงัวที่ดีเลยนะครับ ผู้ใดหาได้จังซี่ถือว่าสุดยอดเลยนะพี่น้อง สำหรับแม่พันธุ์นะครับ กระดูกแข้งขานะพี่น้องกระดูกใหญ่นะครับ เนื้อหนังนะพี่น้องหนาลึกนะครับ บ่จำเป็นต้องสูงนะพี่น้องอันนี้ก็สูงประมาณ140น้อยๆนะพี่น้องบ่เกิน145นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมให้เบิ่งนะครับนี่ ตอนหนาฝนนี่ผอมจ้อยนะครับ แต่มาเบิ่งหนานี่เนี่ยอ้วนปึ๊กเลยนะครับพี่น้อง อ้วนคักอ้วนแน่นะครับ นี่น่าจะเป็นเลือดร้อยมีใบนะพี่น้อง TS นะครับ30 ปี 50นะครับพี่น้อง กับประมาณ10กว่าปีนะครับ15 ปีนะพี่น้อง งัว15 ปียังสดๆอยู่นะครับนี่ท้องใหญ่แล้วนะครับ โอ้หนาลึกนะครับพี่น้อง สะออนครับงัวบ่เคยกินหัวอาหารนะพี่น้องบ่เคยตัดหญ้าให้กินนะครับไล่เลี้ยงธรรมชาตินะครับนี่ ได้เบิ่งสภาพจังซี่นี่ถือว่าสมบูรณ์อีหลีนะพี่น้อง ยังให้ลูกได้อยู่นะครับท้องใหญ่แล้วไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ตัวนี้เท่าโบสนะพี่น้องมีโบส นิดๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อู้หนานะครับ ตั้งตาหลายนะพี่น้องมาชุดนี้ตั้งตาหลายงัวนะครับ สมบูรณ์นะครับ หนานะครับถึกหญ้าดีๆนี่อ้วนไว้นะพี่น้อง กินหญ้าดีคักอีหลีนะครับ หนาลึกนะครับพี่น้อง คลิปนี้เบิ่ง เกรดพรีเมียมเลยนะพี่น้องเบิ่งแต่ ตัวใดก็คือกันนะพี่น้องงัวคือกันเบิดนะครับอยู่ฝูงนี้นะครับ ตัวนี้ได้โบสนะครับพี่น้อง โบสเข้มเลยนะพี่น้องเพจดำนะครับ เบิ่งท้ายนะพี่น้อง บันท้ายบักใหญ่นะครับ กลมบันงัวอยู่ในฟาร์มนะครับพี่น้อง กลมบันงัว เลือดลอยกินหัวอาหารนะครับนอนอยู่ในฟาร์มนะครับ ขนาดปล่อยเลี้ยงนะพี่น้อง ตัวนี้น่าจะบ่มีใบนะครับเพราะว่า บ่มีพ.ศ.บอกนะครับพี่น้องบ่มีปีบอกแต่ว่า บ่แพ้ซุ้มมีใบนะพี่น้องเพราะว่าพัฒนามาพร้อมกันนะครับแค่บ่ได้จดไว้ หนาตึ๊บนะพี่น้องก้นกลมเลยนะครับ ไปเดี๋ยวมาเบอร์อีกนี่นะพี่น้อง เบอร์218นะครับ ตัวนี้ได้ยาวนะพี่น้อง หนาลึกนะครับ ยาวนะครับ ตัวนี้อยาก ย่างหนีจักหน่อยครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับตื่นๆจักหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งซุ่มอยู่โฮมนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง รุ่นเด็กเล็กแดงนะครับเขาโฮมนะครับพี่น้อง อยู่ในโฮมนะครับเนี่ย ฮ้อนหลายแล้วพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนนะครับ เขาโฮมนะครับพี่น้องพักผ่อนนะครับ นี่นะพี่น้อง สะอ่อนนะครับ บรรยากาศนะพี่น้องหาเบิ่งยากยากนะครับน้ำบ้านเฮาบ่มีแล้วนะครับบรรยากาศจังซี่ นี่นะพี่น้อง สะอ่อนนะครับ เลี้ยงธรรมชาติอีหลีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แต่หนาๆลึกๆนะครับ ธนาคารนะพี่น้อง ธนาคารเงินฝากนะครับ เงินเก็บที่ดีพร้อมนะพี่น้อง เป็นเงินเก็บเงินฝากที่ดีนะครับ เป็นดอกเบี้ยที่ดีนะครับ หญ้านะพี่น้องหญ้าแลกเงินนะครับนี่ จอยๆแห้งๆนี่ ใหญ่ขึ้นมาอ้วนขึ้นมานี่งามเบิดนะครับพี่น้อง <laughs> เชื่องนะครับ ย่างมา อยากให้เกาอยากให้เล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศในโถงนะครับ การกินของงัวนะพี่น้อง นี่แหละนะครับ การกินกันอยู่นะพี่น้อง พันธุกรรมดีนะครับงัวกะ ซื้อมาเฮ็ดพ่อกะ หลักแสนนะครับพี่น้องเลือดนอกนะครับ เรื่องพันธุกรรมก็บ่ต้องห่วงนะพี่น้อง เป็นงัวไล่ทงที่พันธุกรรมดีนะครับ เดี๋ยวผมพาให้เบิ่งตัวนี้นะพี่น้อง ตัวเป็นที่เด็ด นะครับ หนาลึกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ย่างตามเลยนะพี่น้อง ตัวผู้น้อยตัวนี้นะครับ ย่างตามเลยนะครับ สงสัยน่าจะเชื่องครับติดคนนะครับ นี่นะพี่น้องเท่าโบด หนังดำนะครับ หนาๆลึกๆนะครับพี่น้อง เอา นี่นะพี่น้อง ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวก็ เปิดขายนะพี่น้องตัวผู้ผู้ใดที่เอาไปขุนนะครับ สายขุนนะพี่น้อง อายุ 17-18 เดือนขึ้นนะครับ สายขุนบ่น่าพลาดนะครับผมไปเบิกนี่นะพี่น้อง ซื้อไปเขาขุนได้เลยนะครับ บ่เอามาเลือดสูงนะพี่น้อง เนื้อหนังมาไวนะครับ โอ้ ย่างตามตลอดเลยนะครับพี่น้อง โอ้งัวน้อยตัวนี้นะพี่น้อง ตัวผู้นะครับ โบดเข้มๆเลยนะพี่น้องไปเฮ็ด คุ้มฝูงนี่น่าจะดีนะครับนี่ โอ้ ตามตลอดเลยนะพี่น้องเนี่ย ย่างนำตลอดเลย อาจจะพ้อว่า คลอดลูกกลางทุ่งก็ได้นะพี่น้อง บ่แน่นะครับบ่แน่ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศเลยนะพี่น้อง อยากให้เห็นนะพี่น้องวิถีชีวิตจริงๆนะครับ ค่ำใดนอนหันนะพี่น้อง ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนถามว่าเจ้าของที่เพิ่นบ่หวงบ่นะครับคือให้เลี้ยงนะครับ ที่เจ้าของคือบ่เฮ็ดนะครับพี่น้อง กะ หน้าเฮ็ดนาก็เฮ็ดนานะพี่น้องคัน เบิดนานะครับ เพิ่นบางแปลงเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะครับบางแปลงเพิ่นก็เฮ็ดนาปังนะครับ แปลงใดเพิ่นเฮ็ดเฮาก็บ่ไปนะครับพี่น้องแปลงใดเพิ่นบ่เฮ็ด เฮาก็ไปเว้าไปคุยกันนะครับพี่น้องเอางัวไปเลี้ยงนะครับ เพิ่นก็บ่แพงนะพี่น้องบางคนก็บ่แพงบางคนแพงก็บอก เฮาก็บ่ไปนะครับ บางคนก็บอกเลี้ยงโลดนะครับอ้อม เอา ขังใส่ คืนละไฮ่ละไฮ่นะพี่น้องได้ขี้ใส่นะพี่น้อง งัว800 900ตัวนี่ขี้คืนเดียวนี่เต็มคอกเลยนะครับได้ปุ๋ยนะครับ ได้ปุ๋ยใส่นาพร้อมนะครับ นี่ก็เป็นลูกเขานะพี่น้องแล้วก็หญ้านะครับ คัน เลี้ยงกับเบิ้งเป็นทุ่งเป็นทุ่งไปนะพี่น้องคันหญ้าเบิดก็ ย้ายนะครับก็ไปเบิ้งหม่องเลี้ยงหม่องอื่นนะครับแล้วก็ย้ายไปเที่ยละ5 โล 10 โลนะพี่น้องย้ายไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ผมจักสิย่างไปทางใดก่อนนะพี่น้อง หลายนะครับ หลายคักหลายแน่นะพี่น้องเนี่ย ให้ลูกแดงนะครับเนี่ยเท่าโบด ลูกแดงเข้มเลยนะครับ หนาลึกนะครับพี่น้อง สะอ่อนนะครับ ลูกน่าจะตัวแม่นะพี่น้องหน้าตาคือตัวแม่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะพี่น้อง ตัวแม่นะครับ แม่ก็งามนะพี่น้องลูกก็งาม โอ้นะพี่น้อง ผมพาไปเบิ่งตัวนี้ครับที่เด็ด มาเห็นนี่สะดุดตานะครับ712น่าจะ แม่นได้แท้นะพี่น้อง เบอร์712นะครับตะกี้เป็นงัวสาวยานมอยู่แต่นี่เป็นสาวใหญ่แล้ว หนานะพี่น้องตัวนี้งามอีหลี งามมาตั้งแต่น้อยๆนะครับงัวตัวนี้ โอ้ยางไปแล้วนะพี่น้อง สิได้เห็นบ่นะครับ ได้เข้าคอกจากโมงเนาะนะพี่น้อง คันในไทยตอนเข้าคอกนี่สิได้เห็น เบิดเลยนะพี่น้อง สิได้เห็นแบบงามๆเลยนะครับ ให้เบิ่งแน่ นะครับ หญ้างามนะพี่น้องหญ้างามอีหลี นี่นะพี่น้อง งามตัวนี้นะครับเบอร์712นะครับ งามมาแต่น้อยๆเลยนะครับงัวตัวนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นมาก็งามนะครับ หนาลึกยาวนะครับ ย่นนะพี่น้องมัดกำเนื้อดีนะครับ คันไปเลี้ยงในคอกในฟาร์มบ้านเฮาดีๆเนี่ยโอ้หนาตึ๊บ นี่นะพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าที่เด็ดนะครับ นี่นะพี่น้อง ที่เด็ดเลยนะครับตัวนี้ ยืนงามนะครับพี่น้อง หน่วยการดีนะครับโบดเข้มนะครับสะดือสวยนะครับ โบดเข้มๆเลยนะครับนี่ โอ้หนานะพี่น้องตัวนี้ ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับตัวนี้ งามงามนะครับ โบดเข้มๆนะพี่น้องมัดกล้ามเนื้อดีๆ หนาตึ๊บนะครับ นี่ใหญ่ขึ้นมา นอนนะพี่น้อง หน่อยก็มีแต่ตัวลำๆนะพี่น้อง สายเนื้อนะครับ งัวเทาบราห์มันเทานี่เรื่องเนื้อหนังนะครับพี่น้อง มาอยู่แล้วนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งชุดเด็กๆ นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าที่เด็ดนะครับนี่ ให้ลูกโบดงามเลยนะครับ หนานะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง วัยรุ่น วัยรุ่นนะครับ สะออนนะพี่น้อง งัวน้อยหลายหลาย แล่นนำก้นกันนี่เป็นตาม่วนบักอย่างคักเลยนะครับ ตัวผู้ก็ไปเนื้อนะพี่น้อง ตัวแม่ก็พัฒนาต่อไปนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับพี่น้อง ขวดละ 240 บาทนะครับ พร้อมส่งนะพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 8 โตฮอด 10 โตนะครับ อายุที่เหมาะสมก็ 5 มื้อ บ่เกิน 45 มื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้อง ขวดละ 30 มิลลิลิตรนะครับ ขวดละ 100 บาทนะครับพี่น้อง ค่าส่ง 50 บาทนะครับ เก็บปลายทางเพิ่ม 50 บาทนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิผิวหนังนะครับพี่น้อง พยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหา เหลือบไรกลากเกลื้อนนะพี่น้อง เทลาดหลังเลยนะครับ 2-3 มื้อยาที่เริ่มออกฤทธิ์นะครับพี่น้อง มีเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับพี่น้องเฮ็ดง่ายนะครับท้องอ่อนท้องแก่เฮ็ดได้นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับปลอดภัยนะครับใส่มาแล้วนะครับ มียาไล่แมลงนะครับแม็กเวลนะครับขวดละ100ซีซีนะครับ4ซีซีผสมน้ำ1ลิตรนะครับพี่น้องฉีดพ่นตามตัวงัวนะครับ ไล่แมลงนะครับไล่ยุงมดนะครับแมงสาบนะครับ ลด โรคที่มากับแมลงนะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นลัมปีนะครับ ได้นะครับผม แล้วก็มี ไม้เก่าว่านะพี่น้อง850 บาทนะครับร่วมทรงนะครับสแตนเลสอย่างดีนะพี่น้อง รับประกันนะครับบ่เป็นสนิมนะครับ โอ้ตัวนี้ไหมนะครับพี่น้อง ยืนงามอีหลีนะครับตัวผู้นะพี่น้อง แดง โบดนะครับพี่น้อง ยืนงามคักนะครับ สนใจท่อนพันหญ้าเพงโกล่านะพี่น้องติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ กิโลละ5 บาทนะพี่น้อง หญ้าแพงโกล่าแห้งอัดก้อนก็มีนะครับก้อนละ90 บาทก้อนละ100แล้วแต่ฤดูกาลนะพี่น้อง รถส่งก็มีนะพี่น้องฟางก็มีนะครับส่งก็ตามระยะทางนะพี่น้อง ไกลๆนะครับค่ารถโทรมาคุยกันเอานะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวบ่าวม็อบสิขึ้นให้นะพี่น้องติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง หนานะครับพี่น้อง หนาตึบเลยนะครับ ไปนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิถ่ายคลิปหนึ่งให้เบิ่งนะพี่น้องในทงนะครับมันหลายนะพี่น้อง ย่างบ่เบิดดอกนะครับแล้วคลิปมันยาวแล้วนะพี่น้อง20 นาทีแล้วนะครับ มันตัดยากนะพี่น้องตัดต่อยากโหลดยากนะครับเพราะบ่าวม็อบโหลดในมือถือนะครับ ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ